ณสถานที่แห่งนี้ ตั้งอยู่ในตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จันทบุรี สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมตร บริเวณโดยรอบมีป่าไม้และต้นไม้ขึ้นอยู่หนาแน่น ใต้พื้นดินของภูเขาลูกนี้ มีเพชรพลอยต่างๆ เช่น เขียวมรกต เขียวไพลิน บุษราคัม โดยเกิดจากการทับถมของลาวาภูเขาไฟกว่าหลายล้านปี รัตนคีรีเจดีย์บนยอดเขา จะเป็นเจดีย์ทรงกลมแบบลังกา ฐานกว้างสี่วา สูงหกวา สามศอก สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยพญาไก่โกษา ข้าหลวงประจำจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมณฑปตั้งอยู่บนยอดเขาคู่กับองค์เจดีย์ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทจำลองอันศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่อง จอนทูป Channel และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ วัดเขาพลอยแหวน ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ แห่งจังหวัดจันทบุรี จะเป็นพระอุโบสถของทางวัด แต่ปิดปรับปรุงเลยไม่ได้เข้าไป เป็นลานกว้างบริเวณหน้าบันไดทางขึ้นเขานะครับ ไปกันเลย เป็นศาลาเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางขึ้นเขาพลอยแหวนครับ ซึ่งเขาพลอยแหวนแห่งนี้จะมีจุดสักการะสำคัญสำคัญถึงห้าจุดครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะจุดแรกกันเลย บริเวณหน้าบันไดทางขึ้น จะมีรูปปั้นขององค์พญานาคอยู่ทั้งสองฝั่งครับ ดูเข้มขลังและงดงามครับและบริเวณนี้จะเป็นจุดกราบสักการะบูชาจุดแรกครับ นั่นก็คือสามพระมหากษัตริย์สามมหาราชครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สาธุสาธุสาธุครับ เมื่อกราบสักการะบูชาจุดแรกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องขึ้นเขากันแล้วครับ เพื่อไปกราบจุดที่สองกันต่อ บันไดทางขึ้นเขาพลอยแหวนที่นี่ จะมีกันประมาณถึงกว่าหกร้อยกว่าขั้นเลยนะครับ เดินขึ้นเขาไปและชมธรรมชาติกันไปด้วย พอได้หายเหนื่อยกันบ้างนะครับ ไปครับ เส้นทางยังอีกยาวไกล เดินลุยขึ้นเขากันต่อเลย สามย่าหลานนำหน้าไปนู่นแล้ว ฟิตเหลือเกิน และตอนนี้เราก็เดินขึ้นเขากันมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ซึ่งจะเป็นจุดสักการะกราบไหว้จุดที่สองแล้ว ซึ่งบนเขานี้จะมีลมแรงกันพอสมควรครับ สังเกตได้จากเสียงลมเลย เรามาถึงจุดกราบไหว้สักการะจุดที่สองกันแล้วครับ เราเข้าไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ จุดกราบไหว้จุดที่สองเรือนแม่ย่าพุทธาครับ เราเข้าไปกราบไหว้พร้อมๆกันเลย สามย่าหลานกราบไหว้และเสี่ยงโชคกันใหญ่เลยครับ มันเป็นทางของเขา
หนึ่งเหรอ สี่ สองสี่ใช่ไหม ศูนย์ สองสี่ศูนย์
ไปครับเพื่อนๆ เราเข้าไปกราบไหว้กราบขอพรแม่ย่าพุทธากันบ้างดีกว่า กราบสักการะขอพร องค์แม่ย่าพุทธา ขอดลบันดาลให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตครับ สาธุ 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 และใกล้ๆกัน จะเป็นจุดกราบไหว้จุดที่สามครับ ศาลเจ้าพ่อเขาพลอยแหวน เดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้ขอพร พร้อมๆกันเลย กราบสักการะขอพร เจ้าพ่อเขาพลอยแหวน ดลบันดาลให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ สาธุ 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 ไปครับเพื่อนๆ เรายังต้องขึ้นเขากันต่อนะ เพื่อไปกราบไหว้สักการะจุดที่สี่กับจุดที่ห้า เดินกันไปเรื่อยๆครับ ชมความงดงามของธรรมชาติกันไปด้วย จะได้หายเหนื่อย เมื่อขึ้นมาถึงยอดเขาพลอยแหวนแล้ว สามย่าหลานก็ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัย เพื่อความเป็นสิริมงคลกันทันทีเลยครับ ชมวิวความงดงามบนยอดเขาพลอยแหวน และไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทจุดที่สี่กันเลยครับ จะเป็นมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้กัน มีความเก่าแก่มากครับ ว่ากันว่าอายุเกือบสองร้อยปีเลย ขึ้นไปกราบไหว้จุดสักการะที่สี่กันครับ ได้ยินเสียงอะไรกันไหมครับ สามย่าหลานท่องคาถาไหว้พระกันใหญ่เลย และจุดกราบไหว้ที่สี่ครับ รอยพระพุทธบาท สามย่าหลานโรยเพชรพลอยของเมืองจันทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันใหญ่เลย สาธุ สาธุ สาธุไปพร้อมๆกันครับ เรามากราบไหว้พระ และสักการะรอยพระพุทธบาทกันบ้างดีกว่าครับ จุดกราบไหว้ที่สี่ รอยพระพุทธบาทจำลองและองค์พระประธานครับ สาธุ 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 ถัดไป จะเป็นพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับ เราเข้าไปกราบไหว้กันต่อเลย องค์พระเจดีย์มีความงดงามเก่าแก่และเข้มขลังมากๆครับ กราบไหว้สักการะขอพรไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาภายในชีวิต สาธุ สาธุ สาธุครับ บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบและร่มรื่นครับ และศาลาแห่งนี้ จะเป็นจุดกราบไหว้จุดสุดท้ายครับ จุดที่ห้า องค์พระพิฆเนศ เข้าไปพร้อมๆกันครับ สามย่าหลานกราบไหว้กันใหญ่เลย ได้บุญกันเต็มๆเลยครับ ผมเข้าไปกราบขอพรองค์พระพิฆเนศบ้างดีกว่าครับ กราบสักการะขอพร ขอให้สมดังหวังที่ปรารถนากันทุกๆคนครับ สาธุ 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 กราบไหว้จุดสำคัญทั้ง ห้า จุดของวัดเขาพลอยแหวนกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปชมวิวความงดงามบนยอดเขาพลอยแหวนอันโด่งดังกันบ้างครับ งดงามกันไหมครับเพื่อนๆ วิวหลักล้านกับธรรมชาติที่งดงาม Amazing จันทบุรี สวยและสดและงดและงามมากๆครับ ลมแรงมากๆครับเพื่อนๆ เหมือนอยู่เมืองหนาวต่างประเทศเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับทริปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ห้า จุดของวัดเขาพลอยแหวนครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชมและชอบในคลิปนี้กันนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอนทูบ Channel ช่องนี้ และที่สำคัญกดสนับสนุนรายได้ทุกช่องทางภายในช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ